สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ วันนี้ก็จะมีอะโวคาโดสายพันธุ์ดีมาอวดทุกท่านอีกแล้วล่ะค่ะ พันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ของเวียดนาม มีชื่อว่า TA21 ค่ะ ติดผลผลิตแล้วที่ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ ก็ปลูกปีนี้เป็นปีที่2เนาะ ปีที่2นี่เขาก็ติดให้ผลผลิตแล้วค่ะ ลูกเขาก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้ผลเขาไม่ได้แก่จัดเต็มที่นะคะ คือเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ไก่บ้าง นกบ้าง กระรอกบ้างทำหล่นลงมาเนาะ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าเขาเป็นแบบไหน อันนี้กระรอกกินไปครึ่งลูกค่ะ ก็เนื้อสวยมาก เห็นไหมคะเนี่ย เนื้อเหลืองสวยเลย แล้วก็เนื้อเนียน ที่สำคัญมันเหนียวหนึบ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกค่ะ เพราะว่าสายเหนียวสายมันจะชอบเลยอะโวคาโดตัวนี้ เดี๋ยวจะผ่าตรงนี้รีวิวให้ดูนะคะ ว่าเนื้อของเขาจะเหลืองขนาดไหนเนาะ เนื้อสวย อันนี้มันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่อะค่ะ เนี่ย มันยังไม่จัดเท่าไหร่เนาะ เอามารีวิวให้ดูก่อน ดูเนื้อ อยากจะบอกว่าเนื้อสวยมาก อะโวคาโดตัวนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณ 60-70% เอง มันร่วงลงมานะคะ ก็เลยเก็บไว้เนาะ เห็นไหมคะ เขายังเหี่ยว มีร่องรอย คือยังไม่แก่จัดเท่าไหร่ แต่ว่าก็สุกแล้วเนื้อเป็นแบบนี้เนียนละเอียดมาก เม็ดเขาก็เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ก็ประมาณ 70% นะคะ เนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะลองให้ดูเนาะ ที่ไร่เพชรพญาเย็นมีกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะคะ เป็นอะโวคาโดที่รับรองสายพันธุ์ค่ะ ว่าเป็นของแท้ไม่จกตาค่ะ อันนี้นี่ค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาหาเนาะ ลูกค้าก็น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าตามมาจาก YouTube ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ติดตามมาจากทาง <coughs> ช่อง YouTube Facebook และก็เพจของไร่เพชรพญาเย็น ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นก็จะพยายามคัดสรรอะโวคาโดสายพันธุ์ดี เพื่อมาเก็บเอาไว้ในสวน ก็จะเป็นตัวทดลองชิมให้ลูกค้าทุกท่านก่อนค่ะว่าตัวไหนดีสายพันธุ์ไหนดีที่ปลูกได้ ไร่เพชรพญาเย็นปลูกได้ ที่อื่นก็ปลูกได้ค่ะ ติดลูกง่ายมากเลยค่ะตัวเนี้ย แล้วเขาก็น่าจะแก่ช่วงนี้เนาะ ถ้าทางอื่นน่ะอาจจะมีแก่บ้างแล้ว แต่ที่สวนเนี่ยจะติดผลที่หลังเขา เดี๋ยวลองชิมเล็กๆก่อนนะ อยากให้ได้ชิมอ่ะ อร่อย มันเหนียวหนึบเลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่แก่เต็มที่แล้วดูสี นี่เดี๋ยวปอกให้ดู เขาก็เป็นอะโวคาโดที่เปลือกหนาพอสมควรนะ อันนี้ยังแก่ไม่จัดค่ะเนี่ย เห็นไหม ยังแก่ไม่จัด เนี่ยหนึบดูเนื้อ เดี๋ยวหักให้ดู เนี่ยค่ะ ดูเนื้อเขา เนื้อจะแห้งมาก เนื้อแห้ง เนื้อเนียนละเอียด และที่สำคัญนะมันปลูกติดผลง่ายในไทย ที่สวนจะรวบรวมอะโวคาโดสายพันธุ์เวียดนามไว้หลายตัวอยู่ค่ะ เราก็จะคัดดูว่าพันธุ์ไหนอร่อย แล้วพันธุ์ไหนที่ให้ผลผลิตดีและติดผลผลิตง่าย เนี่ยค่ะ ลองชิม จะหมดไหมชิ้นนี้ <laughs> ถามว่าเทียบกับ034ได้ไหม มันก็ได้นะ ถามว่าเทียบกับแฮทได้ไหม ส่วนตัวว่าน่าจะอร่อยกว่านะ แฮทมันจะมันแห้งๆ มันนั่นเนาะ อันนี้มันจะ หนึบอ่ะ มันหนึบ เนื้อสวยมาก ขนาดแก่ไม่เต็มที่นะคะ สุกยังเหี่ยวอยู่เลยเนี่ย แล้วเขาก็มี ร่องรอยว่า คือมันสุกหลายวันแล้วเนาะ มันเหี่ยวอยู่หลายวันแล้วล่ะ ก็เอาวางไว้ว่าจะเอามารีวิวดีไหมนะ ก็เลยลองผ่าอีกครึ่งลูกนั้นมันเนื้อสวยมากเนี่ย เนื้อสวยๆ ดูใกล้เลยค่ะ เหนียวมัน ใสเหนียวใสมันน่าปลูกค่ะ และเป็นอะโวคาโดที่ติดผลง่าย น่าปลูก อันนี้เป็นของสายพันธุ์ของเวียดนามนะคะเนี่ย TA21 ไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวหาน้ำก่อน มันติดคอ มันเหนียว เหนียวมันติดคอเลยอ่ะ อาจจะเป็นที่ว่า เขาสุกระดับนี้กำลังดี แต่ที่สวนก็ชอบแบบนี้ค่ะ ชอบเหนียวเหนียวมันๆอย่างเงี้ย กินกับกาแฟดำอร่อยมาก ติดฟันค่ะ เหนียวหนึบติดฟันเลย อะโวคาโดเนี่ยเราจะกิน3ระยะ คือระยะขนาดเนี้ย สุกกำลังกิน แล้วก็จะมีอีกระยะหนึ่งคือเป็นระยะกลาง เขาก็จะนิ่มลงมากว่านี้นิดนึง แต่ก็ยังคงความเหนียวมันอยู่ แล้วก็จะมีอีกระยะหนึ่งคือระยะงอม แต่อันนี้จะไม่ติดหวานเลยนะคะเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานเลย มันเหนียวหนึบอร่อยจริงๆ ที่สวนนะชอบกินทั้งอะโวคาโดหวาน ทั้งหวานทั้งมัน คือเราจะปลูกทั้งสองอย่างไงคะ เวลาเรากินมัน เรารู้สึกว่ามันฝืดคอ เราก็ไปหวานมากินอีกอย่างเงี้ยค่ะ ที่สวนจะปลูกอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกค่ะ ขนาดเขายังแก่ไม่จัดนะ เห็นไหมคะเนี่ย ยังสุกเหี่ยวอยู่เลย ดูร่องรอยก็นี่เห็นไหมคะ รอยก็ร่วงลงมาเนาะ ช้ำ เนี่ย สุกเหี่ยวอยู่เลย อร่อยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำค่ะ เนื้อเขาก็ดีนะ ปีที่แล้วน่ะผลหนึ่งอ่ะ 6-7 ขีดเหมือนกันค่ะ ปีที่แล้วน้ำหนักดีอยู่ แต่ปีนี้เขาดก ดกเยอะก็จะลูกประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ของไร่เพชรพญาเย็นนะคะ เนื้อสวยแบบนี้ สนใจที่จะปลูกไหมคะ เป็นอะโวคาโดที่ปลูกง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ของไร่เพชรพญาเย็น 0649655614 ไร่เพชรพญาเย็นรับสาย ฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจไร่เพชรพญาเย็นที่นี่ไร่เพชรพญาเย็น แล้วก็ Facebook ประนอมวงศ์สุวรรณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยนะ